สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคกลางนะครับบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ ซุ้มระฆัง เราจะดูแล้วเหมือนท่านจะโน้มเอียงไปทางด้านขวามือเราซ้ายองค์พระนะครับนี่ สวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับอวบใหญ่นะครับ เอกลักษณ์ของพุทธศิลป์ในสมัย ยุคกลางนะครับ โดย ช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เป็นผู้แกะบล็อกพิมพ์ ยุคกลางนี้เราจะเห็น องค์พระประธานเนี้ย บึกบึนสุขุมคัมภีรภาพนะครับ เราก็จะเห็นพระอุระนี่เป็น แท่งเลยนะครับ ไหล่ตกทั้งสองข้างโดยเฉพาะพระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูม นะครับโคนเกศนี่อวบปลายแหลมจดที่ ซุ้มระฆัง เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนไว้ผาซีกนะครับเนี่ยที่ซุ้มระฆังเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็จะเห็น ซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่นะครับ ส่วนฐานสิงห์เนี่ยลักษณะตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ วรรณะท่านนี้ก็จะดูงามจะออกสี เหมือนกับสีเมล็ดพิกุลนะครับ คล้ายกับสีเมล็ดพิกุลนะครับเนี่ย ดูขอบข้าง คลิปนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆนะดูเนื้อดู มวลสารนะครับ ดูร่องรอยการปริออกการแตกออกของท่านเนี่ยค่อนข้างชัดเจนและสวยงามนะครับ สีนี่เมล็ดพิกุลแห้ง เพื่อนๆหลายท่านนะครับ หาดูได้ไม่ยากนะครับเมล็ดพิกุลนะต้นพิกุลแห้งดอกพิกุลเมล็ดพิกุลเนี่ย ตามวัด ค่อนข้างจะเยอะนะครับในสวนบางท่านก็ปลูกไว้คน เฒ่าโบราณโบราณท่านปลูกไว้นะเพื่อนๆลอง ลองหามาดูนะครับเปรียบเทียบดู เหมือนพ่อใหญ่มหาเอา อุปกรณ์ครัวดังได้กล่าวมาหลายคลิปนะครับ สีวรรณะต่างๆเราหามาได้นะครับอย่าง รอยปูไต่อย่างเงี้ย วรรณะเหมือนมันปูอย่างเงี้ย พิกุลแห้ง ก้านมะลิแห้งอย่างเงี้ยเราหามาได้นะ ลองมาเปรียบเทียบดู เห็นไหมครับเนี่ย ความงามของท่านก็เป็นเอกลักษณ์ สายอนุรักษ์นะเพื่อนๆอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ยคือไม่ คือไม่อายที่จะบอกว่าเราแบบบ้านๆนะ แบบบ้านๆถ้าพูดแบบวัยรุ่นหน่อยก็เรียกบ้านนอกนะครับ มองแบบบ้านๆมองแบบคนชนบท นะ ที่ จริงจังและจริงใจในการศึกษา จริงจังก็หมายถึงว่าเราศึกษาให้ถึงที่สุด นะ จนเรา รู้ได้นะอย่างที่พ่อใหญ่มหาเนี่ยจริงจังก็ศึกษาจนในที่สุด รู้ที่สุดเอาให้สุดไปเลยนะครับ จริงใจก็หมายถึงว่าคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นออกมาไม่ ไม่ได้หน้ามืดตามัวในเรื่องปัจจัยนะครับ แต่ถ้าเราเอาเงินมาเป็นตัวตั้งเนี่ยมันจะเป็นกำแพงกั้นในการมอง เพื่อนๆว่าไหมครับ หลายท่านก็พยักหน้านะ <laughs> ก็เป็นแบบนั้นจริงๆถ้าเราแบบ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนี่ก็จะสนุกดีนะครับสภากาแฟก็จะ ไหลลื่นนะครับโดย ไม่ต้องมีการ ยกมือประท้วง <laughs> ทำให้ประธานจะต้องแบบเสียเวลานะครับ ทางนั้นเนี่ยอนุรักษ์เนี่ย เพื่อนๆที่เข้ามาชม นะ ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้ามากดติดตามนะครับใหม่ๆนี้ท่านก็คงแปลกใจไม่น้อยนะครับ เพราะว่าพระยมหานี้ไม่ได้สายพาณิชย์นะสายสายอนุรักษ์นะสายบ้านๆนะ จึงนำพระสมเด็จที่เป็นแบบบ้านๆนี่นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดู ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ พระยมหาเชื่ออยู่เสมอว่า พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของพระบรมครูเราเนี่ย ท่าน ปฏิบัติชี้แจงงามเบื้องต้นและท่ามกลาง สุดท้ายจบลงที่สุดด้วยสติปัญญาของเรานะครับ เหมือนเราเจอพุทธปฏิมาใน ซุ้มระฆังเป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนี่แหละครับ ความงามมวลสารก็หลากหลาย นะครับเดี๋ยวเรา ลองมาดูเครื่องขยายแบบ เห็นกันชัดๆกว่านี้หน่อยจะเป็นยังไงนะครับ หรือบางท่านเคยเห็นองค์เจ้าคุณเที่ยงมาแล้วก็ลองเปรียบเทียบ ลองเปรียบเทียบดูนะครับองค์เจ้าคุณเที่ยงก็เป็นองค์ครูของเรานะครับ องค์ครูในการศึกษาบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงศิษย์นี่แหละครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆองค์นี้กันนะครับ เราศึกษาด้วย องค์ความรู้ของเรานะครับไม่ไม่โดนหลอกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราศึกษาด้วยด้วยการฟังอาจจะโดนหลอกนะ เราศึกษาด้วยการฟังเขาเล่าเนี่ย เพราะมันไม่เหนื่อยไงครับไม่เหนื่อย เหมือนเราศึกษาตำรับตำราเนี่ยอันนี้เราเหนื่อยแต่การที่เราเหนื่อยเราก็มีภูมินะครับมีภูมิรู้ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะครับ ดังนั้นพ่อใหญ่มหากล่าวมาแล้วนี่ข้างตนนั่นคือตัวตนของพ่อใหญ่มหานะครับ ให้เราดูแบบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ งดงาม สวยงาม พระพักตร์เป็นผลมะตูมเนี่ยนะครับนี่ดูดูสิครับเพื่อนๆ ซุ้มระฆังนี่ไว้ผาซีกดั้งเดิมก็เป็นอย่างนี้เลยนะ อย่างเงี้ย แท่นล่องรอยไหวผาซีก โคนเกตอวบปลายแหลมนี่จดที่ซุ้มระฆัง เนี่ย พระวรกายนั้นปริแยกนี่เราเห็นเส้นเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ หลายท่านมองหาเส้นอย่างนี้นะครับเนี่ย เส้นนี้คลาสสิกมากนะครับเขาจะไม่ไม่มาอยู่ตรงเส้นนี้ศีรษะไม่มาเกิดตรงนั้น แต่เขามาเกิดตรง ฐานสิงห์นะเพื่อนๆเนี่ยดูงดงาม แปลกประหลาดนะครับ ฐานสิงห์แล้วก็เห็นขาสิงห์ลำไรนะครับนี่ เห็นขาสิงห์ลำไร เป็นโคมขวานเลยนะครับ เราดูด้านในซุ้มระฆังนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านในซุ้มระฆังเนี่ยเขาไม่เรียบตึงนะ ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเนี่ย คลาสสิกมากนะครับนี่ เนี่ยเขาม้วนหดเข้าไปด้านในเลย เดี๋ยวเรามาดูว่า รอยปูไตท่านเป็นยังไงนะครับเนี่ย เนี่ยรอยปูไต เป็นแบบนี้นะครับรอยปูไต รอยปีแยกรอยแตก เห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ องค์เจ้าคุณเที่ยงนี่องค์ดังองค์ครูในตำนานเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ไม่เกินจริงอ่ะเนี่ยสีมะลิพิกุลแห้งอ่ะ เพื่อนๆดูความฉ่ำเห็นไหมครับความฉ่ำ ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ ฉ่ำมากเลยนะครับเนี่ย งดงาม งดงาม งามจริงๆ ดูสิครับเพื่อนๆด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับเพื่อนๆม้วนเข้าไปด้านในเนี่ยคือความงามคลาสสิก นี่คือเอกลักษณ์ของพระแท้นะเพื่อนๆไม่ลาดชันเลยนะไม่เรียบตึงนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วดูดูซุ้มระฆังเขาเนี่ยเนื้อเรียกว่าเนื้อบอบช้ำเนื้อฉ่ำอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โหเนี่ยองค์นี้ถ้า ถ้าเป็นองค์ประจำกายนะถูกเหงื่อถูกความเย็นถูกความร้อนของผิวหนังโอ้โหแบบ งดงามเลยนะเพื่อนๆองค์เนี้ย เนี่ยบอบช้ำเนื้อฉ่ำ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับองค์องค์ครูเนี่ย อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะเอาองค์นี้เป็นองค์ประจำกายอีกองค์หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเต็มอิ่มก่อนนะครับ จะอารัธนาท่านขึ้นคอนะครับ มีกรอบแล้วครับมีกรอบทองฝังเพชรรอแล้วนะครับนี่ แล้วจะอารัธนาท่านขึ้นเป็นองค์ประจำกายนี่เพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ย เราดูด้านข้าง เนี่ยด้านข้าง รอยปาดไหมครับนี่ ปาดจากด้านหน้ามาด้านหลังปาดเฉียนนี่ไหมครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย สวยงามทีเดียวนะครับ เนี่ยเนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ เนื้อนี่ฉ่ำเลย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ